วิ่งน้อยมากๆเลยค่ะ แค่ สองหมื่น กว่าโลเอง แม็กขอบ สิบแปด นะคะ นี้จะเป็นแม็กเลหน้าจอ touch screen นะคะ นี้จะเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะ แม็ก liner สภาพดีมาก บอกเลยว่าคันนี้ใหม่มาก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีนะคะ จะพามาดูรถปี ยี่สิบสาม สวยๆ คุ้มๆ ผ่อนถูกด้วย เราไปดูกันกับเจ้านี้เลย Toyota Hilux Revo Z Edition ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มาดูกันว่ารถมีฟังก์ชันอะไรแล้วก็น่าใช้กันมากขนาดไหนนะคะ นี่ตัวกระจังหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ มีตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ เป็นกรอบอย่างนี้เลยสวยๆเลย เนียนกริบนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากแล้วก็สวยมาก ตัวไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ตัวแม็ก อันนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ อันนี้จะเป็นแม็กเลนะคะ แล้วก็ตัวยางจะเป็นยางซูแม็กเหรอคะซูแม็ก อันนี้คือยางใหม่เลยทั้งสี่เส้นเลย นี่แม็กทองสวยๆแบบนี้เลย ตัวโลโก้นะคะจะเป็นโลโก้ สาม ดี เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ กระจกก็เป็นกระจกปรับพับมือ กระจกพับมือนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็น Open Cab เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลย ก็คือแบบนี่ เดินเข้าออก เข้าออกได้สบายนะคะ เข้าออกสบายเลยกว้างมาก เรามาดูในส่วนของตัวรอยบากกันค่ะ ก็คือรอยบากก็คือยังอยู่ครบ ไม่เคยชนหนักมาแน่นอน นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะพาไปดูในในส่วนของนี่ นี่ค่ะ แผ่นเพจก็ยังอยู่ครบนะคะน็อตอะไรก็เนียนกริบไม่เคยแบบเปลี่ยนเลย บอกเลยว่าคันนี้ใหม่มาก นี่มา อุ้ยแล้วก็ตัวถังมัน คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ นี่จะมีตัว Z Edition ตรงนี้ด้วย แล้วก็ท้ายของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลย ตัวสติกเกอร์ สาม ดี จากโรงงานก็ยังอยู่ครบ ที่เปิดปิด อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็คันนี้มียางอะไหล่ให้ด้วย นี่ ก็เรามาดูในส่วนของตัวแม็ก liner กัน บอกเลยว่าสภาพดีมากมากเลยค่ะ เจ้าของเก่าถือว่าแบบใช้งานดีมากๆเลย นี่ดูตัวดูจากตัวน็อตทั้งสองฝั่งได้เลยค่ะ อันนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ใช้งานได้จริง แล้วมาดูอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะคะ ก็คือไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยข่วนเลยค่ะ สภาพดีมากๆ มีแค่รอยรอยแบบรอยนิ้วมือ แล้วก็เดี๋ยวเราไปพาไปดูในส่วนของตัวชุดเครื่องมือ อุ้ย
Six and a half hours later. Two thousand years later.
ชุดเครื่องมือนะคะ นี่เข้ามาดูเลยค่ะ ชุดเครื่องมือครบ ชุดเครื่องมือครบ จะหยิบให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะเมื่อกี้เห็นไม่ชัด นี่แล้วก็ตัวยกรถก็จะอยู่ในนี้นะคะ
It's time to stop!
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันปะ ภายในของคันนี้นะคะ สวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลย คันนี้จะได้เป็นพี่แบงค์หนูขออีกรอบได้ไหมคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าภายในสวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยค่ะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะคะนี้จะเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะ นี่ สัมผัสได้จริงนะคะ แล้วก็จะมีระบบ voice control อันนี้จะแบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ แล้วก็จะมีระบบนำทางให้ด้วย ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้ากัน อันนี้ก็คือสภาพดีมากๆเลย นี่ตรงนี้จะมีช่องเก็บของเก็บของให้ด้วย ก็คือกดเข้าไปก็คือเปิดได้เลย สะดวกสบายมาก แล้วก็ชุดเครื่องชุดคู่มือ ชุดคู่มือก็ครบนะคะ อันนี้จะมีเป็นโตโยต้าให้ด้วย คันนี้ปี ยี่สิบสาม นะคะ warranty ยังเหลือนะคะ ขับเข้าศูนย์ได้สบายเลย ตัวพวงมาลัยของคันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็ไมล์ของคันนี้นะคะ วิ่งน้อยมากๆเลยค่ะ แค่ สองหมื่น กว่าโลเอง ก็คือตกปีละประมาณหมื่นต้นๆ ต่อปีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยค่ะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็นี่เลยตัวคาน คานเดิมๆนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนดูจากน็อตได้เลย ตัวฝากระโปรงก็ไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ดูจากน็อตได้เลยค่ะ เนียนกริบ นี่แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วย สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ ทางเรารับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วย คันนี้นะคะ เครื่องสมบูรณ์มากนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกัน สวยๆ แบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ ลดไปเลย สามหมื่น บาท เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆ เพียง หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา และยังไม่พอนะคะ ทางเรายังฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการนะคะ แล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี สาม เพจตามนี้เลย แล้วก็ TikTok อีก สอง ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย บ๊ายบาย